ดีครับผมเพื่อนครับผม วันนี้นะครับ ก็มาได้พบกันอีกครั้งนะครับผมกับเด็กวานซืนนะครับ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะครับผม อี พี นี้นะครับเด็กวานซืนก็ได้เหรียญปั๊มนะครับ ที่มีพุทธคุณมี ประสบการณ์มากมายนะครับ เป็นหลวงเหรียญของหลวงพ่อท่านเขียวนะครับผมเหนียวยันกระดูกครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับผมสร้างปีสองห้าหนึ่งสามครับ ครับผมเหรียญปั๊มนะครับ ครับผมเดี๋ยว เห็นหลวงพ่อท่านเขียวครับ ปั๊บด้านหลังครับ หนังสือต้องชัดเจนนะครับผม หูเรียบร้อยหูเหรียญไม่มีตำหนิไม่มีอะไรนะครับ ต้องสังเกตหูเหรียญจะมีรอยถอดซิลิโคนถอดอะไรผิวเหรียญเรียบตึงนะครับแล้วก็ มีผดมีอะไรบ้างนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ เป็นบล็อกจุดครับที่ว่าเนี่ยจะมี นี่มีจุดมีอะไรขึ้นตามหน้าท่านนะครับ นะครับ ก็สำคัญก็ดูที่ เม็ดตาท่านนะครับเห็นเม็ดตาชัดเจนครับสอง เม็ดตาสีดำนะครับชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ อืมเนี่ย ตำหนิอย่างอื่นเราก็คงไม่จำเป็นต้องดูมากมายนะครับเพราะว่าในเหรียญเนี่ยเรารู้ว่าเป็นเหรียญแกะบล็อกแท้นะครับ ก็โอเคนะครับแกะบล็อกแท้ก็จะเหมือนถ้ามีพี่ดูเส้นผมเส้นเกศาเส้นอะไรครับ หน้าตาจีวรครับความคมคายรอยแกะบล็อกสดรอยขูดตัวหนังสือ ชัดเจนใหญ่เหลี่ยม เป็นรอยต่ออักขระตัวแหวนใช่ไหมครับช่วง ตัวแหวนตรงวงหมาบอกว่าจะมีรอยต่อครับใช่ไหมครับขีดรอยต่อคำว่าเขียวว่าแหวนข้างหลังว่าแหวนใช่ไหมครับรอยต่ออักขระอยู่ตรงนั้นนะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับผม สำหรับหลวงพ่อท่านเขียวนะครับรุ่นนี้ได้มีประสบการณ์นะครับก็มีประสบการณ์แล้วก็มีที่คนล่ำเรือแล้วมีอยู่ ครั้งหนึ่งครับหลวงพ่อท่านได้เดินธุดงค์นะครับ ได้เอามือทั้งสองข้างนะครับไปอธิษฐานจิตแล้วกดลงไปบนพื้นหินนะครับ ปรากฏว่าหินตรงที่มือท่านอยู่ ยุบลงไปเลยครับ พึบลงไปกับตาช่วงเหตุการณ์นั้นพอดีมีเณรน้อยไปด้วยเณรเณรน้อยคนนั้นก็ได้เห็น นะครับว่าท่านพระอาจารย์ท่านทดลองพลังจิตของท่านนะครับ พระอาจารย์เห็นว่าเณรน้อยคนนั้นเห็นก็เลยบอก <laughs> อย่าไปเล่าให้ใครฟังก็ นะครับ ก็ได้กำชับเณรน้อยครับอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะครับ ตอนนั้นนะครับที่เขาเล่าต่อกันมาครับนะครับแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งมีชาวชาวบ้านนะครับชื่อว่านายบรรจบนะครับผม นายบรรจบเนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ยนายบรรจบกำลังนอนหลับอยู่ก็มีโจรนะครับผมได้มาขโมยวัวนะครับ วัวของนายบรรจบนะครับชาวบ้าน นะครับผมจะมีโจรมาขโมยวัวนะครับ นายบรรจบตื่นขึ้นมารู้สึกเสียดายมากครับก็เลย ก็ไม่มีอาวุธอะไรจะไปสู้กับโจรนะครับโจรผู้ร้ายได้เพราะว่ามากันด้วยกันห้าคนนะครับ นายบรรจบก็เลยจับได้พยัญของหลวงปู่นะครับ ที่มีรอย มือรอยเท้าของหลวงปู่ที่ทำเป็นพยัญไว้นะครับก็เลยจับมาขึ้นมาที่ฐานจิตให้หลวงทัพพ่อท่านเขียวไว้คุ้มครองด้วย จากนั้นก็ได้ พาเล่มหนึ่งก็วิ่งใส่เลย วิ่งใส่คนร้ายนะครับ แล้วบอกว่าคนร้าย นะครับดูนะครับเหรียญเหรียญเหรียญปั๊มมันจะมีเส้นกระแสวิ่งนะครับเส้นเสี้ยนเส้นกระแสนะครับ วิ่งตามเหรียญครับ แล้ววันนี้นายนายบรรจบก็จับได้มีดก็วิ่งนะครับใส่คนร้ายได้ครับคนร้ายให้คนก็มีลูกน้องโจรก็ยิงลูกซองใส่นะครับนายบรรจบก็กระเด็นไป สี่ห้านัดนายก็แต่ยิงไม่เข้านะครับนายบรรจบแค่มีแค่เป็นรอยฟกช้ำเฉยๆครับ นายบรรจบลุกขึ้นได้ครับก็เชื่อมั่นในพุทธคุณหลวงปู่วิ่งก็ใส่อีกครั้งครับทีนี้ก็เจอพวกคนร้ายห้าคน ลุมกันยิงไงครับ ปืนลูกซองครับยิงใส่นายบรรจบ นายบรรจบกระเด็นไปแล้วก็รู้สึกว่าถ้าตามต่อไปไม่ไหวคงต้องเจ็บช้ำในตายแน่ๆก็เลยรีบกลับมาบ้านครับเคาะ ไม้เคาะกะลาเรียกครับเคาะเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกันครับ ชาวบ้านก็ออกมาช่วยกันนะครับ ก็ไล่กลุ่มโจรพวกนั้นไปได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นแล้วทีนี้นายบรรจบก็ได้เล่าเรื่องราวให้ชาวบ้านฟังนะครับ ก็เกิด ชาวบ้านก็พากันนะครับ ศรัทธาแล้วก็ไปทำบุญไปทำอะไรมากมายนะครับตอนนั้นท่านก็มีชื่อเสียงขึ้นมา เยอะนะครับแล้วก็ท่านเป็นพระอาจารย์ที่ ที่สุดยอดอีกท่านหนึ่งนะครับหลวงพ่อท่านเขียว แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านว่ากันว่าถ้าใคร ก้างปลาติดคอนะครับ ก็จะใช้ลูกอมของท่านนะครับท่านทำเป็นลูกอมด้วยนะครับลูกอมที่ไว้ อมลูกอมศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไว้นะครับก็จะอมนะครับ ว่าคือลูกอมนี้ทีนี้ก็ก็จะเอามาทำเป็นน้ำมนต์นะครับ อารัธนาแล้วก็แช่น้ำเป็นน้ำมนต์แล้วก็ให้กินนะครับก้างปลาที่ติดคอก็จะหลุดออกทันทีครับไม่นานก็หลุดออกครับ ดูครับบล็อกแกะเหรียญสดครับหน้าตาจะเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ ก็จะก้างปลาของก็จะหลุดออกเลยนะครับนี่สำหรับที่พุทธคุณของท่านแล้วก็ เรื่อง เมื่อก่อนจะสมัยก่อนจะมีอาวัวชนกันนะครับก็จะมีพวกเจ้าของวัวชนเนี่ยครับ ก็จะเอาลูกอมของท่านนะครับมาฝนฝนแล้วก็ ลายน้ำนะครับให้วัวตัวเองกิน วันนี้ลงแข่งสนามไหนชนกันก็ชนไม่เข้าวัวชนแทงไงก็ไม่เข้าครับ วัวคงก็ก็จะก็จะไม่แพ้ครับตัวที่เขาเอาน้ำที่ละลายลูกอมของหลวงพ่อให้วัวกินแล้วก็ลงไปสนามแข่งขันนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ที่เขาเล่ากันมานะครับผม ตามประวัติท่านนะครับ พุทธคุณของท่านนะครับ อยู่อยู่คนกับพันชาตรีนะครับ แต่บางครั้งมันก็ต้องอยู่ที่ความดีคุณงามความดีของเราด้วยนะครับ ถ้าเราทำดีกตัญญู ไม่ ตีหัวมาด่าแม่เจ๊ก็คุณพระก็คุ้มครองนะครับผม ดูด้านหลังนะครับผมวัดหงมนพศห้าหนึ่งครับเหรียญพ่อท่านเขียวรุ่นแรกนะครับนี่ ได้ นะครับจะสร้างโดยท่านพระอาจารย์ขำนะครับวัดหงแก้วนะครับผม ดูเหรียญด้านหลังครับ สำหรับหลวงพ่อท่านเขียวนะครับ เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ครับมรณภาพปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ จนอายุได้เก้าสิบห้าปีและเจ็ดสิบสี่พรรษาครับผม สรีระของท่านไม่แน่เปื่อยนะครับไม่ไหม้แม้กระทั่งจีวรของท่านนะครับผม จีวรก็ไม่ไหม้นะครับคือไม่สามารถทำอะไรท่านได้ครับที่สหายสัญญานุศิษย์ท่านก็เลยเอาร่างของท่านมาใส่โลงแก้วไว้เพื่อให้ชาวบ้านได้สักการะบูชานะครับ คนที่เกิดความศรัทธาก็สักการะบูชาอยู่ในโลงแก้วนะครับของ สรีระสังขารของท่านที่ไม่เน่าเปื่อยแล้วก็เอา คือไฟไหม้ไม่ไหม้ครับ ประชุมเพลิงแล้วไฟไม่ไหม้สามารถไหม้จีวรไหม้อันนี้ของท่านได้ก็เลยจำเป็นต้องเอาสรีระสังขารท่านมาใส่โลงแก้วไว้นะครับ ให้สัญญานุศิษย์และชาวบ้านแล้วก็ ผู้คนคนที่ ศรัทธานะครับก็เลยสักการะกราบไหว้ได้นะครับผม สำหรับหลวงพ่อท่านเขียวนะครับนี่ครับมาดูเหรียญกันนะครับ สำหรับตัวกับผมเองก็เด็กวันซินก็ ไม่มีตำหนิอะไรให้ดูนะครับไม่เราเพราะถ้าจะไปดูตำหนิอย่างเขาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดูตรงไหนบ้างตำหนิแต่ละเหรียญเหมือนกันแล้วก็การปั๊มเหรียญแต่ละครั้งการปั๊มเมื่อปั๊มไปเยอะๆเข้านะครับ ตัวบล็อกตัวเครื่องรางตัวที่เครื่องปั๊มอะไรมันก็จะสึกเข้าไปบางทีตัวนั้นก็เชื่อไม่ได้ครับ มีรอยขีดรอยอะไรบางเหรียญมันก็ไม่มีรอยขูดขีดนะครับ ต้องดูแค่หูเหรียญครับไม่เป็นรอยแกะซิลิโคนไม่เป็นรอยรอยหูเหรียญนี่ละเอียดเรียบร้อยนี่ก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ขอบตัดก็เชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาก็ดูไปไงนะพวกที่เขามีหลายๆเหรียญเขาก็มาขอบกันเขาก็มาดูของเขาไปเขาว่าเหรียญเขามีอะไรเขาก็บอกตรงนั้นนะครับ แท้นะครับเขาก็วางของเขา แต่เราก็คือศึกษาตรงที่ว่าเราดูเหรียญแท้เหรียญเก๊ออกว่าอันนี้ก็จะเป็นฟันรอยตัดนะครับ ไม่ใช่รอยเลื่อยแล้วนะครับเป็นรอยตัดนะครับตัดหยาบนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสามจะเป็นรอยตัดแล้วก็ รอยตัดแล้วก็ดูที่กระไหลนะครับผมกระไหลเหรียญของท่านตรงยุคไหมดูครับกระไหลแห้งไหมเนื้อพระแห้งไหมนะครับเนื้อเหรียญแห้งไหมนะครับ ดูท่านเนี้ยเนี่ยกระไหลปีสอง ห้า สิบกว่าก็จะเป็นแบบนี้ครับปีพศสิบกว่าครับสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าก็จะประมาณนี้นะครับกระไหลนะครับดูกระไหลนะครับสีเครื่องกระไหล ไม่ใช่แบบเงาวับวับแล้วก็เหลืองเข้มสวยยังไม่ใช่นะครับ ก็จะกระไหลทองก็จะ ซีดลงไปตามกาลเวลาเหมือนกันครับนี่นะครับดู แล้วก็ดูดูตาของท่านนะครับดูครับในเมตตาท่านก็ ถ้าเหรียญในเขาใส่สื่อกินไม่มีที่ดูก็ดูเมตตาของท่านนะครับ นะครับเมตตาของท่าน เม็ดดำสีดำครับเม็ดดำนี่เมตตาแล้วก็จะมีจุดพวกนี้ครับ มีจุดนะครับบางคนเขาเรียกบล็อกนี้ว่าบล็อกมีจุดนี่บล็อกนิยมนะครับรุ่นแรกนะครับ ต้องดูตามพื้นเหรียญดูนี่ครับตรงที่ผมว่าขนาดต่อยันครับแหว่งไม่มีรอยเนี่ย เมื่อดูใกล้ครับนี่ รอยต่อที่เจอรอยต่อครับก็ไม่ คือจะไม่ติดกันไปหมดครับดูนอนหนูครับ นอนหนูก็จะมีขีดอักขระต่อใส่กันไว้ เห็นไหมครับ หันหัวขึ้นมาขึ้นตั้งมาอ๋อนอนหนู ไม่ใช่พืชเป็น เส้นเดียวกันหมดไม่ใช่นะครับต้องมีอักขระต้องมีตัวต่ำตัวสูงนะครับเวลาที่เขาปัดแบบตอนที่เขาตอนที่เขาแต่งนะครับคือเขาแต่งบล็อกอะแกะบล็อกอะ นี่ดูอย่างตัวยันนะครับ ยันมาอย่างนี้โค้งมาทางนี้ปุ๊บแล้วก็ตัวบนก็จะเป็นทับกันมาอีกครั้งหนึ่งอยากกายกันมาครับยัน ที่ไม่ติดกันเป็นพืชไปอย่างเดียวนะครับ นี่ดูตัวต่อนะครับ เห็นไหมครับว่าหงมนนี่ ดูครับหอยหีบก็จะเขียนมาแล้วก็ค่อยมีหัวตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บแล้วหัวตั้งตรงนี้จะไม่ติดกันเป็นพืชนะครับดูมามาปึ๊บ ต่อกันรอลิงนะครับปึ๊บปึ๊บดูอักขระนะครับ ที่ไม่สามารถหลอกกันได้ก็คือดูที่ตัวท่านแล้วก็ดูกระแสเหรียญครับรอยวิ่งตามแสนะครับตามเหรียญ แล้วใครจะเรียกครับบางคนเรียกเส้นสายฝนเส้นสายลุงเส้นเสี้ยนเส้นอะไรก็แล้วแต่ จะเรียกเส้นกระแสเส้นอะไรก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ นี่ครับจะเรียนเป็นพืชๆออกมาเนี่ยเป็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือนะครับ นี่คือเหรียญแท้นะครับสองห้าหนึ่งสามก็ ราคาเหรียญหนึ่งก็ มันอยู่ที่ความศรัทธานะครับมันไม่มีราคากลางราคาอะไรนะครับสำหรับเหรียญสำหรับพระ หรือเครื่องรางของขลังทุกชนิดครับอยู่ที่บางครั้งเขารักกันคนรักกัน มีน้ำใจไมตรีกันบางครั้งเขาให้เฉยๆก็มีครับบางเหรียญที่เด็กว่าซื้อได้มาก็ ชาวบ้าน ลูกค้าหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ลูกที่ เด็กว่าซื้อไปทำงานบางคนเขาก็ให้เฉยๆ เหรียญอย่างเงี้ยเพราะว่ามีหลวงปู่มีอะไรไหมอย่างเงี้ยเราถามไปคนเฒ่าคนแก่นะครับ คุณไปดูเหรียญท่านครับ ชัดเจนครับเหมือนกับมีชีวิตนะครับ ท่านก็ให้เฉยๆครับคนเฒ่าแก่เขารักเราอย่างเงี้ยท่านก็ให้เรานะครับ เป็นไงครับเหรียญพ่อท่านเขียวรุ่นแรกนะครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับ อี พี นี้ เด็กวานซืนก็ต้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมใน อี พี หน้านะครับดูว่าเหรียญวันซืนจะมีเหรียญอะไรสวยๆอะไรเพื่อคนดีๆอะไรมาให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับสวัสดี อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ดีชั่วอยู่ที่ตัวเราครับสูงต่ำอยู่ที่เราจะทำตัวเรานะครับนกใหญ่จะบินสูงบินบินสูงฝูงคือนกกระจอกนะครับ ทำดีย่อมได้ดีนะครับผมวันหนึ่งไม่มีคนเห็นสักวันหนึ่งเทพเทพพระเจ้าเทพบุตรดาท่านก็คงเห็นนะครับผมเพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม